มาเรียนรู้
มีความ ภาคภูมิใจมากซึ่งสมัยก่อนเราอาจจะมองเห็นว่า
เรื่องความจริงของชีวิต
เอ๊ะมีแต่พระภิกษุเท่านั้นนะคะที่สามารถที่จะบวชได้แต่ตอนนี้นะคะ
พุทธบริสุทธิ์ทั่วทิศ รวมจิตหนึ่งเดียวทั่วแล
คือโอกาสเป็นของผู้หญิงนะคะ
เบ่งเร็วพลัน
ได้บวชอุบาสิกาแก้วครั้งนี้นะคะ
ฟื้นฟูพระศาสนา
ฉะนั้นเป็นการตักตวงตักตวงบุญนะคะ
เป็นอุบาสิกา นอแก้วพระรัตนตรัย รีบชวนผู้หญิงบวชกัน ทุกวัน เหมือนครั้งยุคพุทธกาลหวนคืนกลับมา อบรมตัวเองให้ดูดี มีความสุขใจ เป็นบุญใหญ่ติดตัวไป
เป็นการบวช ที่ทำให้พวกเรานะคะ มีทั้งศีลสมาธิแล้วก็ปัญญาค่ะ
พังใหญ่ใช่แล้วอย่าพลาดคนนี้กันนะ
อาจจะยากหน่อยนะคะเพราะว่าเด็กๆอย่างเราเนี่ยอาจจะไป หลงหรือว่าหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่มีความสนุกความเพลิดเพลินแต่ว่าก็อย่าลืมนะคะว่าความสนุกความเพลิดเพลินนั้นน่ะอาจจะอยู่กับเราได้ไม่นาน
สารงานพระศาสนา อุบาสิกาแก้ว ประวัติศาสตร์ตำนาน
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาบวชอยู่ในโครงการนี้นะคะ
เราขานกันไปทั่ว
สิ่งที่เราได้รับกลับไปนั่นก็คือผลบุญค่ะซึ่งผลบุญนี้จะติดตัวเราไปอีกนานแสนนานหลายภพหลายชาติเลยค่ะ
ตัวฉันกับเธอ มาบวชแสนคนด้วยกัน
เรารู้สึกว่าบวชแล้วสบายใจมันมีอะไรที่ดีๆ ที่เราเอาไปใช้ในครอบครัวชีวิตประจำวันของเราและของผู้อื่นที่อยู่ใกล้ๆและสามารถแนะนำกันได้ว่าได้มีความรู้สึก
เองให้
ปลื้มปิติเยอะมากที่ได้มาที่นี่ถ้าเขาที่เขาชักชวนมาก็ยังไม่เท่าไหร่พอมาถึงที่นี่แล้วยิ่งปลื้มมากอะค่ะ
ไปเลย